สวัสดีครับ
ผมชื่ออะไรพูด
ผมชื่อนายเดชโชคเจริญครับ
นามสกุล
นามสกุลมงไม่ได้แต่เลยไง
ขึ้นเสียง
ที่ไม่ได้ขึ้นเสียงครับ
ขอโทษ ยกมือไหว้ขอโทษ แล้วพูดใหม่ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อโชคครับ
ใส่อารมณ์
แนะนำตัว
วันนี้มาทำอะไร พูดให้หมดวันนี้มาทำอะไร วันนี้เรามา
ทรี ซี ดี ทรี ซี ดี อะไร Dreaming ทรี ซี ดี
ทรี ซี ดี
วันนี้
อยู่ข้างหน้า
ก็ ทรี ซี ดี 아닌데
네 저는
어 김치입니다.
어 네.
네. 어떻게 떡볶이?
네.
떡볶이.
네, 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 네. สวัสดีครับ
ทรี ซี ดี
โชคครับ
ทรี ซี อี สวัสดีครับวันนี้
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟปุ๊บชีตีชีรับชีเหวี่ยงแล้วชีบล็อกแล้วชีตบลงปึ้งสนามดังปั้ง ที ซี เก็ต
วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่งาน ทรี ซี อี Cashmere in Bangkok in Lab นี่สะพานเรา
สะพาน
โอเคครับ
ที ซี
เราอยู่ที่งาน
พูด ที ซี
ทรี ซี
แคช
ทรี ซี
เนี่ยเป็นเป็นเป็นไหนเกาหลี
ทรี ซี
แคชเมียร์
Cashmere Get Cashmere
ฮะ
ฮอกฮอก
คนไหนเนี่ยคนไหนเนี่ยคนไหนเนี่ย
โอเคครับ อันนี้น้อง เอ็น เจ ผมชื่อโชค อันนี้น้องกิตอันนี้น้องสกาย
พี่โชคอันนี้น้อง
คืออันนี้พี่กิจกำลังทำอะไรลูก พิจารณาสิ่งใดอยู่
กำลังแยกสีอยู่อะ
คือถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ เขาจะแยกกันออกว่าแบบมันไม่ใช่มันคนละแดงกันอะไรเงี้ยแต่ว่าผู้ชาย
อันนี้แยกออกอยู่
อ่า
วันนี้แดงแดงสว่าง
อ่ะ
อันนี้แดงเข้ม อันนี้กับเนี้ยเลยลองลองแยกไม่ออกว่าไหน
อันไหน
อะไรอะไรอันไหนของตัวเองนะไม่มันมีเข้มกว่ารอยข้างบนที่ใช้แล้วเนี่ยอันนี้ก็ก็มีรอยเหมือนกันก็คนเราใช้รองไง
นี่ครับ Brand Ambassador Asia Ambassador ของ ทรี ซี อี
เอ้ย เป็นไงลูก
ตอนนี้ผมไม่มีเสียงแต่สวยมากครับ
อ๋อ
คืออยากจะบอกว่าเขาเลือก Brand Ambassador ได้ดีมากนะ เพราะว่าปากพี่เขา
ปกติเขาต้อง
ยังไงลูก
ปากสวยแล้วก็มีขุยแบบนี้ใช้ลิปของนี่แน่นอน
ไม่เห็นหน้าตัวเองเลยไม่รู้เป็นไง beauty blogger อันนี้คืออะไรเหรอ
นี่ต้องอะไร
อายแชโดว์ลูก
อายแชโดว์
อายแชโดว์
นี่นะครับ อายแชโดว์
shadow
beauty blogger เร็ว
beauty blogger อ่าเวลาโชว์กล้องโชว์ไง เออ
นี่แล้วแล้วแล้วเราเปิดมาฟังฟังพัสดุดีมาก ไม่มีเล็บ ไม่มีเล็บเล่น
เล็บผมสวยครับ
พอให้หน่อย
ฮะผมสวย
เล็บผมสวยครับ
อ๋อ
ไม่มีเล็บพอไม่ได้
เออขอให้
ว้ายลูกระวัง
ไม่แตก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 
อืม
ดีนะของเขาดี
จริง มา
น้องชอบเล่นดื้ออีกแล้ว น้องชอบแบมือมา
ครับ
แต่ว่าตอนเปิดตัวเขาบอก
แบมือ
น้องมันตีมือ
แบมือ
วันนี้เรามา
น้องลูกโชค เพราะตอนแต่เมื่อกี้ตอนแนะนำตัวว่าผมโตสุด
แต่งหน้าพี่โชคกันนะครับ
อุ้ย
มาไหนพี่เจลองสิ
พี่ว่าคนอย่างพี่โชคอะเข้ากับสีชมพูใช่ปะ น้องโชค
ครับ
ไม่พี่ว่าเฉดนี้เฉดนี้
อ๋อเฉดนี้อ่ะ แต่งรูปไปเลยสิมันไม่ค่อยแต่ง
อันนี้คือคนที่เล่นแต่นี่จริงจัง
มีช่างแต่งหน้าอุ้ย
Yo what's up duo
มาวันนี้มาแต่งหน้าเฮ้ยอย่าเล่นลูกมานี่มา ทำหน้าก็เสร็จนะหน้าก็เสร็จนะฮะ
โอ๊ย ต่างหูตกครับ
ไม่
ตัดตัดลงโกรธอะแค่นั้นแหละ
มันมันหนีบตรงนี้นี่ตรงนี้
อ๋อเหรอ
เออมันต่างหู
ให้ทำไงกับคลิปนี้
ตัดถ้าตัดลงยังไง
กันลงก็ เจอกันเราตาเราตา
เฮ้ยมันแดงไปลูก
เฮ้ยก็นี่กันเดี๋ยวมันต้อง
มันแดงไป
ต้องเกียร์
เฮ้ยพี่พี่ผมว่าไม่ใช่
มันต้องเกียร์เออเกียร์เกียร์เออโอ้ยหลับหลับตาหลับตา มาแล้วหลับตาเกียร์มีที่หลับตา มันจะไม่เกียร์
พี่เตยพี่เตยอันนี้จะเป็นน้ำของเราที่ อันนี้ใช่ไหม
คือบอกได้เลยว่า
เฮ้ยสวยเลย คือผมไปฝึกกับเออพี่บอลลี่มา
รับรับรับเข้าในให้หน่อย
มันไม่แดง
ไม่ไม่ไม่เขาเล่นเขาเล่นตัวเองดูดูตา ดูตาระหว่างแต่งหน้าตัวเอง เงาวับ
เออ
นั่น
คือบอก
ผมฟ้องแน่
เอเจทำ
เอเจทำ นะเดี๋ยว
ฉันเป็นเป็ดเน่าทุกทีเลย อันนี้คืออะไร
หลังจากที่ลองใช้ผลิตภัณฑ์เข้าไปนะครับ ผมบอกเลยว่าโอ๊ยกากเพชรติดหน้า <laughs> คือมันติดทนติดยันมือนะฮะผมก็เลยปกติผมจะเกลี่ยหน้าไงเพราะผมเป็นร่องแก้ม
เออ
แต่รอบนี้คือ ดูตาดูตา คือบอกเลยว่าแบบเป็นซูเปอร์แมนอะ ดูโอ๊ะ รุนแรงนะเราอะ
ไม่ขอโทษค่ะ
นี่คืออะไรอะ
กิดอันนั้นแดงเกินลูก
เอาไว้ทาอะไรพี่
ปาก
อ๋อปาก ไม่เรามีลิปของเราอยู่แล้ว บอกเลยเห็นไหมมันโคตรจะเฟี้ยว
มันชมพูชมพูลูก ต้องกินหวานมากวันเนี้ย
ไม่น่าแต่งเพิ่มเลย
แต่งหน้าเองค่ะวันนี้
ไม่เพราะปกติผมผมไม่รู้ไงผมคิดว่าอย่างน้อยมันชมพูสมมติถ้าผมแต่งพลาดมันน่าจะออกมาไม่แย่ขนาดสมมติว่า ตอนแรกอาจจะไปจิ้มสีน้ำตาลแต่ถ้าจิ้มสีน้ำตาลแล้วน่าจะไม่รอด
อืมไป
รู้ไหมมีอะไรอร่อย
อะไรครับ
อ่า ผมเอง
อุ้ย
ลองชิมตัวเองแล้วเหรอ ชิมเลย
ในการนี้ รู้ไหมใครบอกรู้ไหมใครบอกสกายเรื่องนี้มา
ใครสอนลูกเอ็นเจแน่เลย
เช
เช
น
นใช่โคตรจะจิ้นเชนเอามาพูดอยู่
เขาไปเขาเขาเขาไปป้อนน้ำกันมา
เฮ้ย
แล้วดูหน้าน้อง
ในงานมันเกิดใช่ไหม
ไอ้จุ๊บว่าเอ้ยถ้าน้องสกายไม่ยิ้มวันนี้พี่จะปล่อยรูปกินข้าวด้วยกัน
มันจะได้อย่างไงเนี่ย ครับผม
แล้วทักทายกล้องทำงานพี่จะปล่อยรูปกินข้าวกับเชนคู่กัน
ไม่มีเอาเด็ดปล่อยเด็ดไม่มี
อ่า
ต่อไปเรียกน้องสกายว่าน้องหนวดนะฮะ ขอบคุณ
ทำไมอ่ะลูก
มันเป็นปลาหมึก <laughs> อะไรวะ
เอา
วันนี้เขาบีบมาว่าให้เป็นคุณชายวิกิตเวลากินน้ำต้องกินทำน้ำต้องกิน
ไอ้คุณชายเขาแอคอย่างนี้เหรอ
ราศีวะจุฑาเทพครับ
เออ
อะไรอ่ะ
พี่ว่าผมเขินปะ นี่นี่ พูดตามผมพอ
เร็ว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 
อันก็เอาไม่ใช่
พูดพูดแค่กูวันนี้ไม่ต้องร้องเพลงนะ
หนึ่งครับ ผมโกโดโมะครับ
โขยับปากพอขยับ
โคโรโมะ
โกโก
ปากพอขยับ
โคโรโมะ
โบริครับ หัน
พี่แต่งหน้าให้ไหม
เนี่ยน้องชอบโดนแกล้งตลอดเลย
พี่กิจจะแกล้งผมอ่ะ
พี่แกล้งอะไรหนู
เพราะพี่พี่กิจจะแต่งหน้าให้ผม ผมอยากแต่งหน้า
สนุก
อ๋อย
เฮ้ยเฮ้ยดูว่าส่งได้อยู่เว้ยเฮ้ยแรงองศา แรงลมแรงลมแรงลมหกสิบห้าเคยเคยดู
ทำไม
เอ เอส เอ็ม อาร์ roleplay ป่ะ เอ เอส เอ็ม อาร์ roleplay อ่ะที่เหมือนแบบ
อืม
เหมือนแบบอ่า เอ เอส เอ็ม อาร์ roleplay
ปรับอ่ะ
roleplay อะไรดีหมออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็น feel แบบเราเป็นคนไข้แล้วคนที่ทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ จะเป็นหมอให้กับเราแล้ววันนี้ เอ เอส เอ็ม อาร์ แต่งหน้านะเป็น อ๋อ
เราอยากเราอยากเรา
เดี๋ยวเป็น sound effect ให้
ระวังกษัตริย์
ถ่ายรูป
กิจไม่ต้องแต่งหน้าให้เพื่อนแล้วนะลูกไม่เอาแล้วนะเดี๋ยวเป็นงิ้วเป็นไรนะลูก
เอ่อ personality
ไม่
personal color ใช่ครับ
อย่างเช่นอันนี้อ่านว่าอะไร
เอ่อ Spring Lingo is
อ่า
ครับสีนี้ครับผมพี่กี้
อันนี้คือ
Summer
no no summer
Summer
yeah summer
Autumn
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 yeah
สปริงค่ะสปริงรู้สึก
ใช่
นิดนึง
เฮ้ยผมว่าอันนี้เหมาะกับผม โอ้โหผมว่าอันนี้เหมาะกับผมขาวเลย
เพราะฉะนั้น autumn กับ winter ต่างกันตรงที่อันนี้
สีที่ผมใส่อยู่แล้ว
วิลเลียม
Winter ก็คือผมแต่งหน้าใช้สีอะไรนี้เลยสมมติผมอยากแต่งหน้าโทนสีเหลือง
อ่าได้ครับอยากสีเหลือง
Yellow
แฮ่ขอบคุณครับ
ของครับ อ่าครับเฮ้ยพี่เหมาะกับสีนี้นะ
เหลือง
เหลืองเหลือง
สปริงเหมาะกับโทนสีแบบไหนอะ
สปริงหมายแล้วว่า
หน้าผมเหมาะเลย
เฮ้ย
ดีสว่างขึ้นเลย
summer
แต่ก็สีแรกเข้า
summer สวย
ว่าสีแรก
ใช่ค่ะ อันนี้สว่างเลยอันนี้น่ารัก
ใช่อันนี้อันนี้เข้า
พี่โชคบอกพาเทล น้องชอบ
อันนี้ไปได้ดีนะคะ
ไหนพี่โชคได้สีอะไรลูก
เป็น summer ครับผม
เรามันคนจะสีสันนะเนาะ
เดี๋ยวสงกรานต์
น้องลูกโชค
ค่อยว่ากัน สีอะไรดี
มา
จริงๆทำจริงๆไปทำของ
ผมสีน้ำตาลแต่อันนี้ใส่มาเลย
ผมอยากทำน้ำตาล อันนี้หมายถึงสีครับน่ารัก
เฮ้ย ครับ มีมีแต่น้องมาเสนอเมสุด สี
ใช้เสียงไม่ได้
แล้วสติเนี่ยมีแต่คนอยู่แน่เลยอะ
อุ้ยอันนี้เข้านะ
แต่ว่าข้างหลังน่าจะเข้ากว่า อาจจะเข้า
โอ้ยโอ้โหเราเหมือนกันเลยพี่กิต
ขาย ใช่ ไปได้ดีมาก หล่อมาก
หมายถึงอ่ะสีนี้เหรอครับ หวานแล้วพี่เร็วมองกล้องแล้วเล่นทีนึง
มาแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ นี่ไหนได้อะไร
ได้ winter ครับสีเดียวกับ เอ็น เจ
งั้นก็ยืมเสื้อผ้ากันใส่ได้เลยทีนี้
ใช่แต่แต่ผมเป็นคนชอบสีม่วงเข้มอยู่แล้ว
เพราะ
เป็นสีโรงเรียน
เออ
ม่วงทอง
ป่า
ดูไปไหนกัน
เขาอยู่เราไปถ่ายคอนเทนต์ลูกขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ดีๆนะ
สกายคือวิเคราะห์พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่าง
ฮะ
อร่อยไหมลูกน้ำโอเค
ครับอร่อยครับผม หนาว
หนาวเนาะตรงเนี้ย อุ้ยอันข้างในของเราลูก ไหนได้อะไร
mini เบอร์ water tint นี่แหละ
อ่าก็คืออันเมื่อกี้ที่เราไปเล่นมา ลิฟต์ที่เราไปเล่นนะตรง
อ๋อ
เมื่อกี้
ใช่ฮะ
ใช่
ที่ผมไปแต่งหน้าเล่นกัน
ใช่
ได้สื่อได้
ใครดึงหนูลูกใครดึงหนู ใครดึงหนู
หนูเล่นคนเดียว ไม่มีไม่มีใครเล่นกับหนูเลย
โอ้ยเป็นเป็ดเน่าทุกทีเลย
หนูเล่นคนเดียว เข้าสู่ช่วงช่วยกันทำงานนะครับเหมือนเดิมครับเป็นของพิธีกร
อันนี้คือต้องช่วยทำงาน
ใช่ครับผมทุกงานพี่
อ่า พี่ต้องทำอะไรบ้างตอนนี้พี่
เพราะผมมาเป็นประธานบริษัท
เฮ้ยประธานบริษัทจริงๆแล้วเราคือประธานบริษัท
ใช่จริงๆผมเป็นประธานบริษัท
วันนี้มาจับกล้อง ปลอมตัวอยู่
ไม่คือจริงๆอะผมมาดูนักแสดงสิ
อ๋อมาดูงาน
ใช่ใช่
มาดูมาเช็คงาน
ใช่
วันนี้ทำงานอะไร
ผมเนี่ยมันดูแล
น้องๆทำงานอะไรน้องๆทำงานอะไร
น้องๆมางาน
น้องๆในค่ายทำงานอะไร
อันนี้น้องในค่ายปะเนี่ย
นี่อันนี้
ในค่าย
น้องในค่ายผม
นี่ผมสมัครได้ปะเนี่ยอยากเป็นน้องในค่าย
ต้องต้องเอาไป cast ก่อน
เราต้อง
เฮ้ยต้อง cast
ใช่ใช่
ยากเลย
เพราะฉะนั้นเข้มข้นนิดนึงครับ
cast มาเป็นร้อยงานยังไม่ผ่านเลยตอนนี้
งานพวกเราไม่ได้ทำอะไร ไอปิดว้าวกลับบ้านนอนได้เลยนะวันเนี้ยถ้าพี่เขาร้อยงานเรากลับบ้านได้เลยวันเนี้ย
ดีใจดีใจ
พี่ฝากน้องช่องทางการติดตามอะไรหน่อยครับ
ฝาก ไอ จี แล้วกันครับ บี บี เอส เจ ที อาร์
เดี๋ยวผมขึ้นให้
ได้ขึ้นตรงไหนตรงนี้
พี่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้
เออ
งานหนักนิดนึงอ่ะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้อ่ะ
เออตอนตามพี่เขาด้วยนะครับพี่บาสสุดหล่อพวกเรา
ตรงนี้อ่ะเอาตรงนี้อ่าขอใหญ่ๆแล้วกันขอใหญ่ๆจะได้ทีเดียวจะได้ทีเดียว
พี่เชื่อว่าผมเคยเล่นแบบนี้เป็นนาทีอ่ะ
โดนไหม
เขาให้เขาตัดออกสองวิก็คือไม่มีตรงนี้เลยเขาขึ้นให้เลย
เรา footage นี้ไม่ลง
อ๋อเหรอไอ้ใหญ่ๆนี่คือ
เขาทิ้งเขาทิ้งหมดนะครับ
เรียบร้อย
นี่นะครับบอกเลยว่าวันนี้เรามาเจอ guest สุดหล่อบอกเลยว่าหล่อมากมีผลงานอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ผลงาน
ปล่อยมาแล้ว
อะไรโจฮันนอส Special นะครับที่กำลังใกล้จะถ่ายแล้วแล้วก็จะมีผลงานกับค่ายวันเลิฟครับเป็นผมเขียนเพลงแล้วก็ทำดนตรีเองนะครับแล้วก็
แต่ว่าไม่ได้ร้องเองใช่ไหมพี่
ใช่ไม่ได้ร้องเองเขียนแล้วอะไรอ่ะเขียนเองทำดนตรีเองร้องเองนะครับเต้นเองทำทุกอย่างเองนะครับฝากด้วยนะครับ
ก็คือบอกเลยว่าโหดมากนะครับเวลาเขา perform ทีนึงเขาจะเล่นกีตาร์ตีกลอง
ใช่แล้วก็
เล่นเบสร้องเพลง
แล้วก็เดี๋ยวเป่าด้วยห้อยเครื่องเป่า
เป่าเป่าแซกโซโฟนครับ
เป่าเป่าตดแอลกอฮอล์นะครับ
ถ้าพี่แคนถ้าพี่แคนนี่หาแล้วแก on ได้ด้วย
on ไม่ได้ด้วยเนี้ย
on ไม่ได้พี่ว่ามันเป็นเวสเตอร์เดี๋ยวก็ on เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะก็คือพี่เล่นกีตาร์
ไม่เลี้ยวแล้ว ตูดไปเลย
โอ้นักแสดงก็ยังไงก็ฝากติดตามพี่เขาด้วยนะครับผมแล้วสุดหล่อพวกเรานะครับ
ได้อะไรอ่ะ
Free Drink Cafe in Kashmir
อ่า
เอาไหม
แต่เรากินแล้ว
เอาเรากินแล้ว อันนี้คือทัศนศึกษาป่ะ
ใช่
ใช่ปะใช่
อ๋อ ตรงหน้าหน้าพารากอนเหรอ
ภาพรวมดูดีครับ
ไม่อยากเลยผมขอดูหน้าได้ไหมไม่อยากอยากอยากรู้ว่าเวลาแบบเออเป็นทีมเขาแบบเออเออสาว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 ไงเขาเขาเขาทำยังไง
ไม่ตอนนึงสามสิบก็วัน
เหมือนกันลูก
ไม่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 เขาเต้นด้วย
เออเนาะเราไม่มีเต้น
ใช่ก็เลยอยากรู้ว่า
อ๋ออยากรู้อยากรู้
งั้นพรุ่งนี้เราเต้นด้วย
อ่าได้ขอผมขอไปด้วย
ไม่
ไม่ได้
ไม่มี sound check ไงครับเราก็
โอเคงั้นก็กูไปโรงเรียนได้มาจับมือไปโรงเรียนเลย
รู้จักพี่ฟอนครับเขาเขาเคยเรียนโรงเรียน
ผมเป็น เอฟ ซี พี่เขา
เช็คว่า
นี่ตากล้องใบโชค
ยิ้มนะอมยิ้ม
ได้หมดเลยน่ารักละอ๋อครับเอาทำไงวะ
อันนี้ฉันกดได้
พี่บิ๊กชูมาผมเป็นตากล้องมือโปรจ้างผมได้ครับโอ้เฟรมสวยมาก
ขอบคุณครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางแบรนด์ ทรี ซี ด้วยนะครับที่ชวนพวกเราสี่คนร่วมงานในวันนี้บอกเลยว่างานยิ่งใหญ่มาก
อ่า
และที่สำคัญนะครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่มายืนตากฝน ตากแดด ตากลม
ไม่ใช่ที่ขอบคุณที่เขามายืนดิขอบคุณที่เขามารอเรา
ก็เหมือนที่ Big Ass บอกอะ
ทำไม
ขอบคุณจริงๆที่เธอ
จากการขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ ขอบคุณนะครับ
มีอะไรจะพูดไหม
วันข้างหน้า
อ่ะมาแล้วคำคมคำคมอ่ะจังหวะนี้รับหน้าแล้วรับหน้าแล้ว
บึ้ง
มาแล้ว
วันข้างหน้ายังอีกยาวไกล
นะฮะ
สุดจะหาไม่ก็ต้องทำให้สุขครับขอบครับ ครับ
นั่นแหละครับดูแลสุขภาพด้วยนะ
ครับ
ดูแลสุขภาพ
ผมก็ชอบเลยอันนี้
ไม่ใช่พี่อย่าดูแลสุขภาพ
อ๋อ thank you
ไม่ไม่ใช่เผา
เป็นการปิด vlog ที่นานที่สุด
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องฟัง
โอ้ย
ไม่วะ
มาด้วยนะครับ
ถ้าป่วยแล้วกินยาแล้วก็อย่าลืมนอนเยอะๆนะครับ
แต่ถ้ามาหาก็กิน
กินใจ
กินใจ
เรา กินใจ
ดีกว่า ที่พูดมาทั้งหมดนะครับ
ก็ถอดเท้า
ไม่ได้เป็นหมอ ไม่ได้เป็นพยาบาล
เป็นบ้า
แต่เป็นเภสัช
ใช่ครับ ก็รับยาช่องสองเลยครับ
ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์นะครับ กดปิดคลิปครับผม
มันก็ไม่จบเนี่ย
ไปพูดทนได้แค่ไหน
เอาใหม่หนึ่งสองสามถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
กดไลค์ครับ
แชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง
แบะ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 
ด้วยครับ ด้วยนะครับกด